โอ้โห ยกแขนซ้ายสะโพกกันใหญ่เลย ขยี้ลูก ขยี้สิคะช่วยกันขยี้ลูกโอ้โห โอ้โหช่วยกันขยี้ใหญ่เลย เอาเร็วเร็ว ช่วยกันเต้น
ไม่เป็นไรนะลูกจ๋า
ขยี้ใหญ่เลยนะจ๊ะน่ารักมากเลยค่ะ
สบายสบายแม่ซักได้ด้วยสองมือ ไม่ว่าลูกจะเลอะมาจากไหนแม่ซักง่ายได้ด้วยบรีสแดง
ขยี้ลูกช่วยกันขยี้แล้ว
สลาย
ภาพสลายโอ้โห
เบาคราบแบบสลาย
ขยี้เบาๆลูกโอ้โหเปลี่ยนกันขยี้ใหญ่เลย
ซักได้ซักง่ายด้วยสองมือ เบาๆเบา
ใครเต้นดีขึ้นโอ้โห สุดยอดลีลา ค้างไว้นะคะบิ๊กพาวเวอร์อยู่ไหนบิ๊กพาวเวอร์อยู่ไหน ซูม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 ทุกคนซูมหน้าหรือซูมฟีดคะ